พลังทวีคูณนะครับ เปรียบเสมือนเครื่องทุ่นแรงที่ช่วยให้เราใช้แรงทำงานกันคนละเล็กคนละน้อย แล้วรับผลประโยชน์ร่วมกันมหาศาล แล้วพลังทวีคูณในการตลาดเครือข่ายจะเกิดขึ้นได้อย่างไร แม้ว่าเราไม่จำเป็นต้องขายเก่ง แม้ว่าเราไม่จำเป็นต้องรู้จักคนเยอะ แค่ใช้สินค้าคนละเล็กคนละน้อย เราก็สามารถมีรายได้แบบ Passive Income ได้ คลิปวิดีโอนี้ไปหาคำตอบกันครับ เดี๋ยวเรามาดูการทวีคูณกันก่อนนะครับ การทวีคูณก็คือการเพิ่มขึ้นเป็น 2 เท่า ซึ่งผมจะยกตัวอย่างเลข 2 นะครับ2คูณ2เท่ากับ 4 4คูณ2เท่ากับ 8 8คูณ2เท่ากับ 16 เปรียบเสมือนการอุปถัมภ์นะครับ การอุปถัมภ์ก็คือการที่เราสอนใครคนใดคนหนึ่ง ให้เขาได้รู้วิธีการที่เรากำลังทำอยู่ นอกจากสอนเพื่อสร้างแล้วนะครับ ต้องสอนเพื่อที่จะสอนต่อ เพื่อที่จะให้เขาสร้างธุรกิจของตัวของเขาเองได้ ลองคิดดูนะครับว่าจากคนที่เรารู้จักและไม่รู้จักเนี่ยจะมีสัก2คนไหมครับ ที่ต้องการเปลี่ยนแปลงชีวิตเหมือนกับเราจริงๆ ถ้ามีเราก็สามารถสร้างรายได้แบบมหาศาลในการตลาดเครือข่ายได้ แล้วถ้าเรานะครับอุปถัมภ์เพิ่มขึ้นอีก1คนเป็น3คนล่ะ แล้วเราก็สอน3คนที่เราอุปถัมภ์เพื่อที่จะให้เขาอุปถัมภ์3คนของเขาเข้ามาได้ทำให้มีองค์กรเพิ่มขึ้นเป็น9คน แล้วเราก็สอน3คนของเราเพื่อที่จะให้เขาสามารถสอน9คนของเขาได้ เพื่อที่จะให้อีก9คนนะครับ สามารถอุปถัมภ์อีกคนละ3คนเข้ามาได้ ตอนนี้นะครับเรามีองค์กรเพิ่มเป็น27คน และทำลึกลงไปอีก1ชั้น จะทำให้เรามีองค์กรเพิ่มเป็น81คน เรามาดูความแตกต่างในชั้นนี้กันนะครับ16 กับ 81 ต่างกันอยู่ที่ 65 คน เยอะไหมครับ ซึ่งความแตกต่างที่เกิดขึ้นนะครับ เกิดจากการที่เราอุปถัมภ์เพิ่มขึ้นแค่คนละ1คนเท่านั้นเอง แล้วถ้าเราอุปถัมภ์เพิ่มขึ้นอีก2คนเป็น4คนของเราล่ะ แล้วเราก็สอน4คนของเราเพื่อที่จะให้เขาสามารถอุปถัมภ์4คนของเขาได้ ก็จะมีองค์กรเพิ่มเป็น16คน หลังจากนั้นนะครับ เราก็สอน4คนของเราเพื่อที่จะให้เขาสามารถสอน16คนของเขา เพื่อที่จะให้16คนสามารถอุปถัมภ์อีกคนละ4คน ก็จะเป็น64คน แล้วก็ทำลึกลงไปอีก1ชั้น ก็จะมีองค์กรเกิดขึ้น256คน เรามาดูความแตกต่างในชั้นนี้กันนะครับ อุปถัมภ์2คน เราจะมีองค์กร16คน และเราอุปถัมภ์เพิ่มขึ้น2คน จะมีองค์กรเกิดขึ้น 156 คน ต่างกัน 240 คน แต่ความต่างนี้นะครับ เกิดจากที่ทุกคนอุปถัมภ์แค่คนละ 4 คนเท่านั้นเอง แล้วถ้าเราอุปถัมภ์เพิ่มขึ้นอีก 3 คนเป็น 5 คนของเราล่ะ 5 คูณ 5 เท่ากับ 25 25 คูณ 5 เท่ากับ 125 125 คูณ 5 เท่ากับ 625 ซึ่งความแตกต่างในชั้นนี้นะครับ เกิดจากการที่อุปถัมภ์เพิ่มขึ้นจากเดิมแค่ 3 คนเท่านั้นเอง มาถึงตรงนี้นะครับ อยากที่จะให้ทุกคนนะครับ ลองคิดดูนะครับว่าจะเป็นไปได้ไหมครับ ที่เราจะอุปถัมภ์คนจริงจังเข้ามา 5 คนที่เขาต้องการเปลี่ยนแปลงชีวิตของเขาเอง ที่เขาต้องการสร้างธุรกิจด้วยตัวของเขาเอง และที่เขาต้องการชีวิตที่เป็นอิสระ จากคนที่เรารู้จักและไม่รู้จัก แน่นอนครับว่ากว่าที่เราจะสามารถอุปถัมภ์5คนจริงจังของเราเข้ามาได้ เราอาจจะต้องอุปถัมภ์ถึง 10 คน 20 คน หรือ 50 คน แต่เมื่อเราได้เข้าใจระบบสู่วันเวลาอิสระแล้ว มีระบบการทำตลาดออนไลน์ มีระบบการติดตาม มีตัวช่วย มีที่ปรึกษา แค่เราแบ่งเวลามาทำความเข้าใจ ก็จะทำให้เราอุปถัมภ์และเจอ 5 คนจริงจังของเราได้เร็วขึ้น เมื่อเป็นแบบนี้นะครับ 5 คนจริงจังของเราก็สามารถอุปถัมภ์5คนจริงจังของเขาได้ และทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ ลองดูแค่ 4 ชั้นก่อนนะครับ เราจะมีคนจริงจังถึง 780 คน และ 780 คนนี้เป็นเรื่องที่ยากมากๆใช่ไหมครับ ถ้าเราสร้างด้วยตัวเราเองแค่คนเดียว แต่นี่เราอุปถัมภ์คนจริงจังเพียงแค่ 5 คน และแค่สอนให้เขาสร้างเป็น เมื่อ 5 คนจริงจังของเรานะครับ อุปถัมภ์5คนจริงจังของเขาได้แล้ว เราก็แค่สอน 5 คนจริงจังของเรา เพื่อที่จะให้สอน 5 คนของเขาในการอุปถัมภ์สังเกตนะครับ เราทำงานกับคนจริงจังแค่ 5 คน ลึกลงไปแค่ 4 ชั้น เรามีคนจริงจังถึง 780 คน เห็นไหมครับ เราไม่จำเป็นต้องรู้จักคนมากๆเลย แน่นอนครับว่าการตลาดเครือข่ายเนี่ยขนาดขององค์กรมีผลต่อยอดธุรกิจ ซึ่งตอนนี้นะครับ เรามีองค์กรที่จริงจังถึง 780 คน แค่ซื้อกิน ซื้อใช้ก็มียอดธุรกิจไม่น้อยแล้วนะครับ นี่ยังไม่รวมคนที่ไม่จริงจังอีกนะครับ ที่เราได้ไปแนะนำแบ่งปันโอกาส ก็จะมีบางคนนะครับ ที่ยังไม่ต้องการผลประโยชน์จากการสร้างธุรกิจนี้ แต่จะเป็นผู้บริโภคเพียงอย่างเดียว ก็มีผลต่อยอดธุรกิจเช่นกัน จากคนจริงจัง 780 คนนะครับ เขาก็จะมีกลุ่มลูกค้าของเขาในแต่ละเดือน ไม่ว่าจะเป็นญาติเพื่อนๆ หรือคนรู้จัก สมมุติแต่ละคนมีลูกค้าประจำเดือนละ 10 คน นั่นก่อให้เกิดลูกค้ามากถึง 7,800 คน เมื่อเอามารวมกับคนจริงจัง 780 คน เป็น 8,580 คน แล้วทั้ง 8,580 คน ซื้อกินซื้อใช้ของที่จำเป็นต้องใช้ สมมุตินะครับ คนละ 100 ซึ่งความเป็นจริงแล้วนะครับ มันมากกว่านั้นอยู่แล้ว จะทำให้เรามียอดธุรกิจถึง 858,000 บาท และนี่แหละครับ คือการทำเงินจากพลังทวีคูณในการตลาดแบบเครือข่าย โดยมีคนนะครับจำนวนมากๆ ซื้อกินซื้อใช้ โดยที่เราไม่จำเป็นต้องเน้นขายเลย ก็จะทำให้เรานะครับ มียอดธุรกิจหลักแสนต่อเดือนได้แล้ว ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับ เกิดจากการที่เราอุปถัมภ์5คนจริงจัง ลึกลงไปแค่ 4 ชั้น แต่ในความเป็นจริงแล้วนะครับ เราช่วยกันขยายองค์กรมากกว่า 4 ชั้นอย่างแน่นอน เห็นไหมครับ เราไม่จำเป็นต้องขายเก่งเลย เราก็สามารถทำเงินมหาศาลได้ด้วยพลังทวีคูณในการตลาดเครือข่าย แต่การขายเก่งไม่ใช่สิ่งที่ไม่ดีนะครับ แต่อาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่สุดยอดนักขายได้มองข้ามไป ถ้าไม่เข้าใจเรื่องนี้ก็ไม่สามารถสร้างรายได้แบบ Passive Income ได้นะครับ วิธีการทำนายอนาคตที่แม่นยำที่สุดนะครับ ก็คือการที่เราสร้างอนาคตให้เป็นจริงด้วยมือเราเอง แล้วพบกันใน EP ถัดไปนะครับ ในหัวข้อที่ว่าอาการล้มเหลวของสุดยอดนักขายที่คุณต้องรู้ก่อนทำพลาดสำหรับคลิปวิดีโอนี้ ผมอาร์ม พรพิพัฒน์สวัสดีครับ